นี้เราจะไปกินฮอตพอตของจีนนะคะ
Oil, sesame
อ่าฮะ ได้น้ำจิ้มมาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหมเขากินแบบนี้ไหมนะ สั่งเป็นซุปกิมจินะคะ แบบ อืม เหมือนจีนไหมจีนหรือเกาหลีก็ไม่รู้นะแต่ได้นะ
เปรี้ยว
ปลาซาบะซาชิมิแต่ว่าดูเผ็ดดูแซ่บดี ว้าว
İnşallah
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka.J อีกครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะเจกับแม่นะ แม่มา say hi หน่อย นี่ <laughs> อยู่กันที่อิสตันบูลนะคะ วันนี้เจไม่ได้จะมาพาทุกคนมาเที่ยวอิสตันบูลนะ เพราะว่าคิดว่าทุกคนก็คงจะรู้แหล่งรู้ที่เที่ยว รู้จักที่เที่ยวกันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าที่เจจะพาทุกคนมาดูนะคะก็คือร้านอาหารนะคะ อาหารต่างๆที่เจพาแม่มากินที่อิสตันบูลนะคะเผื่อเพื่อนๆมีที่เที่ยวแล้วเนอะจะมาตามรอยหาที่กินอร่อยๆกันบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวไปกันร้านแรกเลยค่ะ วันนี้เราจะไปกินฮอตพอตของจีนนะคะ
Hala benim peşimden gidiyor ama ihtiyacım var. Ben zordayım.
นี่นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ร้านแรกนะคะ ก็ขอเป็นอาหารจีนเลยนะคะ ร้านนี้คือเขาขายแบบอาหารจีนแบบเยอะมากเมนูเยอะมากๆนะคะแต่เจจะสั่งกันแค่ฮอตพอตเนาะเอาร้อนๆนะคะ แล้วก็กินแบบซดน้ำกันละกัน เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูค่ะว่ามีอะไรบ้างนะ ซูชิก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นฮอตพอตที่เราสั่งก็จะประมาณนี้แหละ น่ารักจัง อืม <laughs> Be careful. <laughs> Wow. Okay.
peanuts, sesame oil, sesame garlic, and
อ่าฮะ Soy sauce.
uh, this one soy sauce.
Soy sauce.
I think this one is oyster sauce, yes.
Oyster. Yes.
Yeah, this one is,
It's okay. I think we will know.
I don't know this one. And Chinese Chinese salt and salt.
We will know. <laughs> Okay. Thank you. อ๋อ อันนี้เขาก็จะแบบว่า อลังการมากนะคะ ก็คือแค่ซอสเนี่ยก็มาแบบนี้แล้วนะคะหนึ่งถาด เราจะลองทำน้ำจิ้มกันนะคะ โอ้ ได้น้ำจิ้มมาแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม เขากินแบบนี้ไหมนะ <laughs> แต่ก็โอเค มีพริก มีกระเทียม นี่ noodle homemade นะคะ อันนี้เป็นเนื้อแกะนะ เนื้อแกะ สามร้อย กรัม กินกันหมดปะก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ตายแล้ว โทฟู สปองโทฟู ก็ผักสองชนิดนะคะ ดีนะเราสั่งแค่นี้อ่ะ น้ำเดือดแล้ว นี่สนนราคาเท่านี้นะคะ ประมาณ หนึ่งพัน บาท อืม ร้านเขาเล็กๆเองนะคะ น่ารักน่ารักเลย เป็นร้านอาหารเกาหลีนะคะ ในอิสตันบูล แล้วก็อยู่แบบติดกับห้างเลยนะ แล้วก็ในร้านเขาก็จะมีแบบไอดอลเกาหลีนะ แปะตามร้านนะคะ พนักงานก็น่ารักมากเลย พูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นร้านบาร์ อืม น่ารักมาก ตอนนี้เจมานะคะ ประมาณต้นมีนาคมนะคะ อากาศยังหนาวอยู่เลย ตามร้านเนี่ยค่ะ ถ้าใครหนาวเนี่ยเขาก็จะมีแบบบริการผ้าห่มให้นะคะ ก็คือใช้ห่มได้เลยนะ ห่มขาห่มตัวได้หมดเนี่ย ตามที่นั่งเนี่ยค่ะ เขาก็จะวางไว้เลย ใครต้องการผ้าห่มขอเพิ่มได้ แล้วก็บนโต๊ะเนี่ยจะมีเป็นแอลกอฮอล์ล้างมือให้นะ แล้วก็เป็นเมนู เดี๋ยวนี้นะคะ ตุรกีใช้เมนูจาก คิว อาร์ code แล้วนะ ไม่ค่อยมีเป็นเล่มแล้วนะคะ ก็ร้านอาหารส่วนใหญ่จะมีเป็น เอ่อ ให้ยิง คิว อาร์ code ไปเลยนะ แล้วก็ดูเมนูในโทรศัพท์ของตัวเองเลย นี่เราสั่งเป็นซุปกิมจินะคะ แบบไม่ใส่เนื้อนะ เป็นกิมจิล้วนๆ แล้วก็ของแม่ สั่งเป็นบิบิมบับ อื้อหือ แล้วก็มีชาชื่ออะไรไม่รู้นะแต่หอมอ่ะ มันเป็นชาพุทราเชื่อมประมาณนั้นนะคะ รสชาติคล้ายๆมะตูม หอมดี อ่ะแม่ชิมหน่อย อร่อยบอ เป็นไงใช้ได้ไหม
โอเคโอเค
โอเคเลยนะไหนบิบิมบับ
ถูกปาก
ถูกปาก อ่ะไหนทำซิบิบิมบับกินยังไง
ก็เอาข้าวมาคลุกๆกันหลายๆอย่าง
เหมือนข้าวยำเหรอ
ใช่เป็นข้าวยำ แต่เนี้ยเราก็ต้อง
อืม แต่มันก็จะมีวัตถุดิบไม่เหมือนกับที่ไทยอะเนาะ ไม่เหมือนที่เกาหลีซะทีเดียวก็มีอะไรก็เอาแบบนั้นมากิน
อ๋อ ต้องคลุก
มีซอส มีไข่ อ๋อ ครบยังเนี่ย เขาไม่มีพวกของดองนะ หัวไชเท้าดองอะไรอย่างงี้ปะ
อืม
อร่อย
รสชาติรสชาติเกาหลีเลย
รสชาติเกาหลีเลยเหรอ ว้าว มาร้านเกาหลีให้เป็นรสชาติจีนก็คงไม่ได้เนาะ
อืม
<laughs> โอเค แล้วก็มีข้าวให้หนึ่งถ้วยค่ะ นี่เป็นไก่ทอดเกาหลีนะคะ หน้าตาดูดีดูดี ด้านข้างนี้น่าจะเป็น เอ่อ ข้าวเกรียบกุ้งนะคะ แล้วก็เสิร์ฟพร้อมสลัด แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายมาด้วย อืม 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 อร่อย กรอบ กรอบได้ยินเสียงไหม กรุบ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  อืม เป็นมิโซะที่ดู original มากๆนะคะ ร้านนี้ ร้านอาหารซูชิกับจีน โอ้โห สั่งชาเขียวมา กากับแก้วเป็นแบบนี้เลย อืม ได้กลิ่นความเป็นญี่ปุ่นมากๆ นี่ใครอยากดูเมนูนะคะ เข้าไปดูได้ มีแอลกอฮอล์ให้หนึ่งขวด ก็ ซอยซอส โชยุ อืม โอเค
ตักขึ้นมาหน่อย ว้าว
ไข่กับไข่กับ
ถั่วงอกผักเออดีนะ น้ำเหนียวๆเหมือนน้ำแดง ชิม
ซาบะซาชิมิ
เชคโกแลต เหมือนจีนไหมจีนหรือเกาหลีก็ไม่รู้นะใช้ได้นะ
เอาเปรี้ยว
อ๋อเปรี้ยวๆเผ็ดๆปลาซาบะซาชิมิ อือหือแล้วก็ของเจเป็น มีผัดนะคะไม่รู้ผัดอะไรแต่ว่าดูเผ็ดดูแซ่บดีก็เลยเอาอันนี้ นี่โอ้ โห โอ้ยมันต้องอร่อยแล้วนะมีมีข้าวโพดด้วยค่ะ ไม่ได้กินมานาน อันนี้คืออะไรแอสปารากัสหรือเปล่า อืมแล้วก็เนื้อเนื้อหน่อไม้ฝรั่งเนาะแล้วก็เนื้อเป็นชิ้นๆเลยว้าว
หน่อไม้
เลิศมาก
หรือกระเพาะปลา
อืมน่าจะเป็นแบบจีนๆหน่อย